สวัสดีค่ะพี่น้อง มาค่ะมา มื้อนี้จูลี่พาขึ้นเขาเด้อค่ะ พาขึ้นเขาสิพามาหาเลาะเบิ่งเห็ดเทิงเขาค่ะพี่น้อง <laughs> เขาทางใดค่ะ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะ มาเดี๋ยวจูลี่แซ่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ พูน อันนั้นเมาเบเกอร์เด้อค่ะพี่น้อง เมาเบเกอร์ จูลี่พาขึ้นมาเล่นทั้งเขาเขานี่นั่น เลยจากบ้านขับรถเลยจากบ้านจูลี่มาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เลยบ้านจูลี่มาครึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องขึ้น ขึ้นมาถึงพี่ ผุนลูกซ้าย ไปค่ะเดี๋ยว ไปหาเลาะเบิ่งดู มีเห็ดบ่ <laughs> เขาสูงปานนี้มีเห็ดบ่พี่น้องไปเบิ่งดู ผุนพระเอกจูลี่อะ พี่น้องอันนี้เมาเบเกอร์เด้อค่ะเลี้ยวมาจากบ้านจูลี่ก็เห็นจูลี่ก็ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดูอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมาเบเกอร์ที่จูเอิ้นเมาที่จูลี่เอิ้นเมาเบเกอร์ค่ะ อันนี้ก็สิเป็น ทางนี้ทางนี้สิเป็นเมาจักชันเด้อค่ะ เมาจักชัน นี่ ให้เบิ่งวิวค่ะมื้อนี้พี่น้องให้เบิ่งวิว <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ พามากินลมชมวิวเทิงเขาค่ะ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งวิวรอบๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง นี่ภูเขา ภูเขาแถวบ้านจูลี่เด้อค่ะ ถ่ายให้เบิ่ง ช่วง ช่วงเอ่อหน้าหนาวคนสิมาเล่นสกีเด้อค่ะ น้ำมูนี่ นี่ ขับรถจากบ้านจูลี่มาประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้เบิ่งอันวิวบริเวณรอบๆเนาะพี่น้องเนาะ พู้นพ่อลูกถ่ายรูปให้กัน <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง วิว วิวรอบๆเนาะค่ะเนาะยืนเซาเมียเลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะอันนั้นเมาเบเกอร์เด้อค่ะพี่น้อง นี่ เห็นอยู่นี่เมาเบเกอร์ค่ะ เห็ดบ่มีค่ะพี่น้อง มีแต่เบอร์รี่ป่านี่แหละค่ะ กินเบอร์รี่ป่าไปซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดบ่มีค่ะ นี่ฮักกับเบอร์รี่เด้อค่ะฮักฮักกับเบอร์รี่ป่าค่ะนี่พี่น้อง สิซิมให้เบิ่งค่ะ อืม หวานค่ะหวาน โอ้ย
Wild and delicious.
อือหือ <coughs> โอ้ย หลงผิดหู <laughs> หวานอยู่ค่ะพี่น้อง Climb Mountain เมียละค่ะพี่น้อง นางเสาเมียอยู่สั่นละเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ บ่มีเห็ดค่ะบ่มีเห็ดแต่ได้กินเบอร์รี่อยู่ค่ะพี่น้องเบอร์รี่ป่าเนาะค่ะสั่นกะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้เดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะมื้อนี้พามาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย